เป็นไงยาย นึกแล้วเชียวว่าต้องป่วยหนักลุกไม่ขึ้น ถ้าไม่ตัดสินใจงัดบ้านเข้ามาช่วย มีหวังร้องหาพระอรหังไม่ทันแน่
เหรอ นายหง่องใจดีกับยายขนาดนั้นจริงๆเหรอ ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
อ้าวเมื่อรู้ก็ดีแล้ว ไหนลองบอกมาสิเป็นโรคบ้าๆตั้งแต่เมื่อไหร่ โรคชราถามหาใช่ไหม หรือร้ายแรงกว่านั้น เป็นมะเร็งเป็นโรคเอดส์ก็ว่ามา ฉันจะได้บอกหมอเขาถูก
ง่องเอ้ยง่อง นึกว่ายายเป็นฟอยกลับชาติมาเกิดหรือไงน้อง ได้ยินเสียงรื้อข้าวรื้อของที่ห้องโถงชั้นล่างชั้นบน อย่างกับหาของในบ้านตัวเอง ต้องหมาสมองกลับเท่านั้นถึงจะเชื่อว่า ง่องเกิดความประสงค์ดีกับยาย
ดูถูกน้ำใจเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวง่องตามรถพยาบาลมารับตัวถึงบ้าน